นานๆเรามาสักทีรู้สึกว่ามันคึกคักนะโอ้โหปลากระพงบ้านเล่าใช่ไหมนี่โอ้นี่กุ้งบ้านเล่ายังพอกินได้ยังพอห้ามีอยู่นะโอ้ยนี่นี่พงปลาบ้านเล่าเพ่นะอืมกระพงบ้านเราเดี๋ยวเข้าข้างในก่อนนะยังคงคึกคักเหมือนเดิมครับโอ้ โทษนะครับคุณป้า อ่ามาที่เขียงหมูนะครับ
ตั้มรอยยีพ่อสิบต้องโลพ่อชื่ออะไรเลย
อ๋อหนังสือพิมพ์ฮอทำอะไรอ๋อ อ๋อมันเป็นเทคนิคทุกคนตลาดนี้มันเป็นตลาดที่มีมุสลิมหรืออิสลามอยู่ด้วยนะเมืองพหุวัฒนธรรมทุกคน แก้ห่อให้เรียบร้อยเลยวันจันทร์ที่จะถึงนี้เป็นวันศาสตร์เดือนสิบนะครับครั้งแรกของพี่น้องชาวใต้บ้านเราก็เริ่มเห็นละเริ่มเห็นขนมสารทเดือนสิบเอาไปดูปลาดุกก่อนนะครับทุกคนอ่าอ่าอันนี้ร้านปลาทะเลทุกคน เออเอาอันนี้ก็ได้ เอาตัวเติบๆอะไร
เล่นเพราะว่าเอาตัวเรื่องค่ะถ้าเอาเอาเอาตัวเดียว
ตั้มตั้ม ตั้มจิ้นครับ อืม เมื่อเท้าๆกันพี่นะ มันได้ ระวังมันบินเด้อนี่ นี่สับเช็ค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  เช็คเช็คเช็ค เซียนมากฮะ ต่ออะไรนะ
อีบ้า
เอาข้างไว้ห้าบาทอ๋อไม่ต้องต้อน ที่เหลือเป็นติ๊บ
ไปทางลูกไม้ทางลูกมีทางลูก
<laughs> ทุกคนผมจะบอกอะไรให้นะเมื่อกี้ผมไปร้านหมูใช่ไหมแล้วก็ ไอเนี้ยผมไปวางหน้าร้านเขาเลยเมื่อกี้อ่ะก็คือจริงๆแล้วเขาห่อมาให้อ่ะถูกต้องแล้วทุกคนผมก็ลืมนะเพราะว่าผมต้องควักกระเป๋าตังค์เมื่อกี้ผมเอาหมูวางหน้าร้านเขาเขาเป็นอิสลามดีแล้วที่เขาห่อมาให้โอ้นี่ปลาโคบนี่เนาะ
เอาปลาบอกปลาโคบจ้าปลาบอกปลาโคบจ้า
ปลาโคบน่ากิน โลอะไรอะ
รอยยีค่ะรอยยี
การนี้ไส้นี่ก็เอาได้นี่หว่าเออเอาตา
เอาได้จ้ะที่รักเอาเลย
ได้ แกงได้เหมือนกัน
เอาเลยจอนจอน
อร่อยดี
น้องตัวไม่เป็นแล้ว
เอาเลยเอาเลย
ตาแป้วแต่ไอ้นี่คือตาตาใสๆมันหนังก็เลย
ใช่ ปลารสปลารสปลาทอดลูกเต้นยิงปฏิต้าอย่างมาเป็นตะกี้ลูก
อันปลานี้ปลานิ่นเหรอ
ปลานินนะจ๊ะมีเลยนะคะแต่เดี๋ยวปลานินมีเลยนะ
นี่ปลานิ่นปลานิ่นเล่บ้านเล่าเพ่นะ
บ้านเราเพของบ้านเราเพ
ไปส่งตัวสองฉังเลยฟาดต้องไม่เม
ของบ้านเราเพนะคะ
กระบอกบ้านเราเพ่นะ อันนี้ตัวโลละร้อยร้อยยี่สิบ
พ่น
อ่าตัวเล็กนู้นโลละร้อย
พ่นเด็กอยู่มาก่อน รอนี้ไม่ใช่ของเราที่ ใช่ของเราที่ ก็หมดไงก็หมดไง
อ่าได้ได้
อันนี้ท่ามคิดอร่อยนี้ให้เดินด้วยด้วยท่ามคิดนี่อันนี้อร่อยนึง ไอ้ดอเลย ตับติ้มปลานิ่นนะคะตับติ้มปลานิ่นจ้า
ปลาดุกนี่ค่ายเผื่อครับ ขีดยี่สิบ อยากกินนะ ขีดหนึ่งกี่ตัวได้วะ น่ากินทุกคน ลูกแดดเดียว ขีดหนึ่งกี่ตัวนี่วะ อ่า อ่าเอาสี่ตัวฮันเอา สี่ตัว ใส่ถุงเลยใส่ถุงเลย หกหกสิบบาทนี่ป่าปลาดุก หกสิบบาท
อันนั้นหกสิบบาทกัน
ไหนหกสิบบาท
อันเลย
บาท อ๋อ
รู้ว่าเอาตัวเล็กสักตัวกัน
เอาก็จะ
ตัวตัวเดียว
เอาไปใส่ตัวเย็นหน่อยเลย
มีปลาหัวหมูกันเบอร์ตึงปลาดุกกันเอาเอาแค่นี้ก่อน
นี่เอาให้ว่ากันโอ้ระบังสุดยอดเลย โอ้ โอ้ใหญ่มาก ใหญ่ว่าหน้าไม่ค่าลาว ใหญ่กว่าหน้าไม่ค่าอีกทุกคน เท่าไหร่นะโลสองร้อยเหรอละบัง อ๋อสองร้อยห้าสองร้อยแล้วสองร้อยห้าทุกคน เมืองวัดวัดเลยนะพี่นะ
จ้า
อือหือ
ปียังรักกัง
ตั้มตั้มแกงครับตั้มแกง ถูกต้องแล้ว นี่เป็นผลพวงจากทะเลสาบสงขลาทั้งหมดเลยนะทุกคนตอนนี้น้ำเค็ม มันเริ่มมาแล้วก็ปลาตัวเนี้ยไอ้พันไอ้ลักบังเนี่ยมันเริ่มที่จะมาอีกแล้วนะ ตัวย้อยร้อยนั่นเลยนะโอ้โห เริ่มเทิมเลย ไอ้นั้นปลาวัวนะ ค่ายปลากันค่ายวัวกัน อ๋อนั่นก็มีเอาเฉพาะตัวใหญ่นะ ปลาตั้มเปือน ข้าแกงอ่ะกินร้อยนะตอมโคบมันกินร้อยเลยปลาโคบอ่ะ ปลาโคบมันมากเป็ดก็น่ากินนะทุกคนนี่ศาสตร์เดือนสิบเขาเริ่มขายขนมเดือนสิบกันอีกแล้วนะครับป้าแดงสวัสดีครับป้าเสือไก่อ่ะ
เออนั่นมาเก็บ
ได้มาคนเดียวอ่ะ
มาป้าน
นี่ฮะป้าแดงแม่ค้าแม่ค้าไก่ก๋วยเตี๋ยวไก่เจ้าเก่าอะบ้านเกาะโคบ
แม่ค้าก๋วยเตี๋ยว แม่ค้า
มาซื้อของที่ตลาด อ่าระวังไอ้เดินป้านางก็ล้น
โตเกียว
โอ้ยโซนนี้ฮะ นี่ฮะต้มเนื้อเป็นหม้อหม้อเลย
อันนี้เหรอ
หอมนะ
ต้อง
นี่สลามอะลัยกุม
ตุสลาม มาเร็ว
หอมมากหอมมากต้มยอจะม่วงนะ
ใช่ค่ะ
สุดยอด
ได้ได้ มีมีห้างด้วยนะ ไปสีได้ไป ห้างด้วย
ใบชะมวงแบบเต็มหม้อเลยทุกคน
มีนี่เกนเพด้วยนะปีไปได้จะเกนเพ
นะ แอะ <laughs> แกงแพะก็มี
เก่งแพ้ด้วย
แกงแพะแกงวัวบูดูแกงไก่ร้านอิสลามทุกคน โอ้นู่นเนื้อฮะ แผงเนื้ออยู่ข้างหลังนะ
ไปเล่นเนี่ยต้มน้ำมันเลยกันเดียว
ฮะ
เนี่ยต้มเนี่ยต้ม
นี่ลาวเนี่ยต้ม
หน้าไม้ปีมาเล่นเนี่ยต้มเร็วนู่นเนี่ย
<laughs> อ๋ออ๋อนี่เนี่ยต้มอ๋อไอ้ลูกเนี่ยต้มลูกอ่ะทานน้องมีอะไรมั่งเนี่ยเดินไปแลกก่อนไปไปดูก่อนหอมเนื้อมากเลยตอนนี้ อร่อยกว่าเพื่อนแล้วทุกคนเจ้าเดียวเจ้าเดียวและเจ้าแรกในปากพะยูนนะ นี่โรยถั่ว นี่ โรยถั่วเจ้านี้เป็นเจ้าเก่าแก่มากครับผมจำได้สี่สิบปีที่แล้วทุกคน
ตารู้เลย
อืม
ตารู้เลย
เนี่ยนี่ทองเหลืองตั้งแต่อย่าบอกนะว่าทองเหลืองใบนี้ตั้งแต่เล็กโน่น อ่ะ
เปลี่ยนไปด้ามรู้เลย
สามรุ่นแล้วเนาะ อ่ะลงแป้งนะอ่า โอ้นี่ ข้อสูตรแป้งได้ไหม
นะ
ข้อสูตรได้ไหม
ก็ไม่ได้ค่ะเคยมาใกล้ก็ไม่ได้กัน หลักกับหลักยก
<laughs> แซวแซวแซว <laughs> นี่โรยน้ำตาลครับนี่ น้ำตาลนี่ต้องโรยตอนที่แป้งแบบ นี่ยังยังไม่แห้งนะมันจะได้ฉ่ำ หวาน ตามล่าหาดอกหอมเจอแล้วฮะ สิบบาทสิบบาท เหรอ ร้อยอ่ะจานนี้เขาบอกว่าร้อยนะฮะ ผมเองก็ไม่เคยกินกันต้องลองต้องลองข้าวมอกวะ ไก่ต้มครับผมเอาไก่ต้มเอาผมเอาน่องเอาไข่กันนะครับผมเอาไข่กันกะไข่เลยนะ
ก้อยเอาแล้ว
น่องกับไข่
ถ้าพูดที่ปากค่ะ
ข้าวหมกไก่ด้วยไก่ทอดด้วย ข้าวหมกไก่ทอดด้วยสลัดโลด้วย ชาปากพยูนนะทุกคนนี่ฮะผมอยู่ที่ชาปากพยูนท่าเรือปากพยูนนะครับในตลาดสดนะครับร้านนี้ อ่ะใช่เย็นกะกัดฟันกันเวลาเวลาชัก
ก็จะเย็น
ก็มีรสชาติเป็นเอกลักษณ์ของเขานะทุกคน แต่ที่แน่ๆก็คือความหอมนมแล้วก็นัวมัน